ไอ้ก๊อฟเนี่ยมันยังคาใจ
อืม
คือแค้นมากมาเหล่สาวคนเดียวกันมาจีบสาวคนเดียวกันยังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมหรือว่ายังเชื่อมั่นตำรวจไทย แต่หากตำรวจไทยทำงานไม่ได้ เขานี่แหละจะเป็นคนล่าตัวไอ้ก๊อฟเอง
ต้องเข้าใจว่าไปดื่มกินเหล้าเมาแอลกอฮอล์กันนะครับ
อืม
บางคนเนี่ยไปถึงรถถึงจะรู้ว่าตนเองเนี่ยถูกยิง
มันน่าจะเป็นเหตุการณ์แรกเลยนะว่าไอ้ผับที่อยู่ในห้างเนี่ย ก่อเหตุยิงกันแบบอุกอาจ
อืม เหตุการณ์นี้อุกอาจมากนะครับผู้ชมครับโอ้โหเรียกได้ว่าจ่อยิงครับและเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าสถานบันเทิงครับอยู่ในศูนย์การค้าแห่งหนึ่งย่านปิ่นเกล้าครับคุณผู้ชมนึกภาพสถานบันเทิงร้านเหล้าตามวงจรปิดที่มีคนออยู่หน้าร้านเยอะมากนะครับ
อืม อืม อืม
ปรากฏว่ามีคนใช้อาวุธปืนเนี่ยพี่กายควักออกมายิง
อืม กล้ามาก
โอ้โหเรียกได้ว่ามีผู้เสียชีวิตนะในเหตุการณ์นี้เนี่ยคือมันมีที่มาที่ไปครับผู้ชมครับเห็นว่าเป็นเรื่องของการมีการเหล่สาวในร้านเหล้านะครับ
โคตรอุกอาจเลยอ่ะ อืม อืม คือรับไม่ได้โดนโดนชนแก้วคนเดียวกัน
เหมือนจะไปเหล่คนเดียวกันนะครับแล้วไปทับทางกันยังไงกันไม่รู้นะครับ
อืม ทับลายกัน อืม
ออกมาเคลียร์กันไม่ลงตัวเห็นว่ากาดเนี่ยให้ออกมาเคลียร์กันข้างนอก
อ่า
ปรากฏว่านะครับในวงจรปิดเราจะเห็นนะว่ามีผู้ชายที่สวมเสื้อสีขาวนะครับ
อืม
เดินขึ้นมาจากบันไดและปรีเข้ามาหาผู้ชายที่สวมเสื้อสีดำยืนอยู่บริเวณสถานบันเทิงแห่งนี้นะครับควักอาวุธปืนขึ้นมาครับรัวยิงไปห้านัดลองไปดูบรรยากาศสั้นๆบางช่วงครับ
อืม อืม
นี่
อืม
โอ้โหคุณผู้ชมเราจะเห็นเลยว่าอุกอาจมากนะครับ
อืม
แต่คือเลย
กล้ามากกล้ามาก
แต่คือเลยนะครับห้านัดไอ้ห้านัดเนี่ยนะครับผู้ชมครับเข้าไปที่ตัวของผู้เสียชีวิตคือนายธนูเนี่ยประมาณสามนัดด้วยกัน
อ่า อืม โอ้โหรัวยิงเลยอ่ะ
ส่วนนัดที่เหลือเนี่ย มันไปโดนลูกหลงคนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ด้วย
อืมคือคนที่แบบว่าเหมือนออกันในในผับอ่ะหน้าผับ
อ่า
และทีนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าในกล้องวงจรปิดถ้าเราไปดูพฤติกรรมของในก๊อฟเนี่ยไอ้ก๊อฟเบนซ์ดำเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
ลอบกัดมากเลยนะคือมันเป็นจังหวะที่ คุณตีเนี่ยเขาเหมือนเผลอน้องอามและทีนี้เนี่ย ไอ้ก๊อฟเนี่ยมันย่องมาคือมันเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเนี่ยไม่ได้มีการพกปืนเข้าไปที่ผับนะคือพอทะเลาะกันปุ๊บมันเนี่ย ลงไปเอาปืนที่รถ
อืม
และมีการขึ้นบันไดมาคุณผู้ชมปรากฏว่าจังหวะที่เขากำลังคุยกันหรือเคลียร์กันเนี่ย มันลอบกัดคุณตีและมีการลั่นไกยิงคุณตีเนี่ย จนเสียชีวิตคือคุณตีเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคุณผู้ชมต้องบอกว่า พฤติกรรมมันเนี่ยอุกอาจและกล้ามากเชื่อเลยว่าคนที่มันกล้าทำขนาดนี้เนี่ย มันต้องเป็นผู้มีอิทธิพลคุณผู้ชมล่าสุดน้องอาร์มมีการออกหมายจับนะต้องบอกว่า
อืม อืม
คดีที่มันเคยเจอและข้อหาที่มันกำลังจะโดนเนี่ย ต้องบอกว่าหนักหนาสาหัสอืม
อ่าต้องบอกว่าตัวของในก๊อฟเนี่ยนะครับผู้ชมครับไม่ใช่ธรรมดาครับล่าสุดนะครับทางด้านศาลอาญาตลิ่งชันนะครับมีการออกหมายจับ
อืม อืม
ตัวของไอ้ก๊อฟนะครับที่เป็นมือปืนในการก่อเหตุในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะครับผู้ชมครับ
อืม
นายก๊อฟหรือว่านายอธิพัฒน์ธรรมบุตรเนี่ยนะครับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับแล้วก็พยายามฆ่าผู้อื่นพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะยิงปืนในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรครับซึ่งขณะนี้เนี่ยทางตำรวจนะครับอยู่ระหว่างในการติดตามตัวมาดำเนินคดีทีนี้เนี่ยมันมีข้อมูลนะผู้ชมครับหากเราย้อนไปเนี่ยนะครับเมื่อปีหกหกปีที่แล้วนะครับตัวของในก๊อฟเองเนี่ยเคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องพรบอาวุธปืน
อืม อืม เออ อืม
นะครับเคยโดนจับเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนขณะที่ปีหกเจ็ดล่าสุดนี้นะครับตามรายงานข่าวระบุว่าตัวของไอ้ก๊อฟเองเนี่ยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องการสมคบค้ายาเสพติดอยู่ด้วย
อืม อืม
นี่กลายเป็นนักโทษที่มีคดีอุกฉกรรจ์พอสมควรเหมือนกันนะครับขณะที่ความคืบหน้าวันนี้ในส่วนของคดีครับผู้ชมครับไอ้รถยนต์คันที่ใช้หลบหนีหลังจากที่มันยิงปุ๊บเนี่ยเหมือนจะมีรถยนต์สองคันนะครับที่ขับออกจากศูนย์การค้าแห่งนี้ไปเป็นรถเบนซ์หนึ่งคันแล้วก็เห็นว่าเป็นยาริสหนึ่งคันนะครับ
อ่า อ่าอ่า อืม
ไอ้รถเบนซ์สีดำนะครับทางเจ้าที่มีการไปเจอแล้วครับผู้ชมครับ Mercedes-Benz สีดำเนี่ยนะครับห้าประตูนะครับผู้ชมครับทะเบียนเจ็ดกไก่ถอถุงนะครับสองสี่หกห้ากรุงเทพนี่เจ้าที่ตำรวจไปเจอจอดอยู่ในพื้นที่ของอำเภอบางคนที
อืม อ่า
จังหวัดสมุทรสงครามนี่ครับก็คล้ายๆว่าน่าจะเป็นรถในการที่ ก่อเหตุใช่ไหมอ่าแล้วก็หลบหนีไปนะครับผู้ชมครับทีนี้เนี่ย
แล้วก็หลบหนีไป อืม ที่อืม
ขณะที่มีการนำรถดังกล่าวไปจอดนะครับผู้ชมครับตำรวจพบว่ามีบุคคลสองคนที่นั่งอยู่ในรถคันดังกล่าวนะครับตามรายงานข่าวบอกว่าสองคนนั้นเนี่ยนะครับได้มีการเข้าให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วคือเชิญตัวเพื่อนของไอ้ก๊อฟเนี่ยนะครับมาสอบปากคำแล้วนะครับคาดว่าเร็วๆนี้เนี่ยเดี๋ยวคงจะได้ตัวมันนะพี่กายนะ
อืม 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 คือต้องบอกว่าไอคนที่สองคนที่ถูกสอบปากคำเนี่ยน้องอามล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปปรากฏว่า
อืม
ไม่มีข้อมูลตัวนี้
อืม
คือไม่รู้ว่าไอ้สองคนที่พยายามช่วยเพื่อนมันหลบหนีเนี่ย ยังไม่ได้เข้ามานะ
อืม
และไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมันหลบหนีไปที่ไหนแต่ล่าสุดพิกัดที่ผู้สื่อข่าวเรารายงานมานะคุณผู้ชม บอกว่ายังอยู่ในกรุงเทพคือมันมีสองกระแสน้องอามบอกว่าบางส่วนเนี่ยบอกว่า ออกไปจากกรุงเทพแล้ว
อืม
แต่บางส่วนเนี่ยบอกว่ายังมีการกบดานที่กรุงเทพ
อืม
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีข้อมูลอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งพ่อของผู้เสียชีวิตเนี่ย ได้มีการพูดนะคุณผู้ชมว่างานนี้เนี่ย มันคือการชีวิตแลกชีวิตหรือไม่เพราะต้องบอกว่าพ่อเขาเนี่ย คือร้องไห้เลยน้องอามคือเสียใจเลยกับหลังจากที่ลูกเขาเนี่ยเสียชีวิตปรากฏว่าคุณพ่อเนี่ยได้มีการเปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะคุณผู้ชมว่า คือไม่เข้าใจเลยทำไมก๊อฟเนี่ย มันกล้าที่จะลงมืออุกอาจขนาดนี้คือณเวลานั้นเนี่ยก็มีการขอโทษกันแล้วนะน้องอาร์มคือในในในผับเนี่ยคือทั้งสองฝ่ายเนี่ยเหมือนมีการเคลียร์กันจบแล้วขอโทษกันจบแล้ว ทีนี้พอมันออกมาจากผับคุณผู้ชม เหมือนว่า ไอ้ก๊อฟเนี่ยมันยังคาใจ
อืม
คือแค้นมากมาเหล่สาวคนเดียวกันมาจีบสาวคนเดียวกัน ปรากฏว่าพอมีเหตุการณ์ชุลมุนอยู่หน้าผับมันลงไปเอาปืนฮะคุณผู้ชมแล้วก็ลั่นไกใส่ คุณตีทีนี้พ่อเขาพูดเลยนะฮะว่า
อืม
ยังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมหรือว่ายังเชื่อมั่นตำรวจไทยแต่หากตำรวจไทยทำงานไม่ได้ เขานี่แหละจะเป็นคนล่าตัวไอ้ก๊อฟเองคือคุณพ่อเนี่ยบอกเลยนะว่าหากตำรวจจับไม่ได้ เขาเนี่ยจะเอาคืนให้ลูก และหากว่าตำรวจจะจับหรือว่าจะทำอะไรเขาเนี่ยก็ยินดีเลยเพียงแค่ว่างานนี้เนี่ย ต้องลากตัวคนร้ายให้ได้เราลองไปฟังเสียงพ่อเขาดูครับ
เป็นยังไงคะพ่อ
นิสัยผมช่วยเหลือคน
อืม
นะครับ
อืม
เช็คดูได้
ไม่หาเรื่องใครอยู่แล้ว
ไม่หาเรื่อง
อืม
มีแต่ช่วยเหลือคนอย่างเดียว
อืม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 โอ้พ่อคิดว่ายังไงเนี่ยแบบมากันเยอะแล้วมาทำกับลูกเราอย่างเงี้ย
นะ ผมต้องการนี่ว่า
อืม
ลากไอ้คนทำร้ายลูกผมมา
อืม
แค่นี้
ค่ะ พ่อมันรัวยิงลูกเราเลยมันเกินไปนะ
ฮะ
มันรัวยิงลูกเราเลยมันเกินไปนะ
มันรวยเหรอ
มันรัว
อ๋อ
อืม
มันรัวผมไม่รู้หรอกมันรัวไม่รัว
อืม
คนเป็นพ่อ
แต่อยากให้ตำรวจเอามันลากคอมันมา
เออผมอยากแค่นั้นเลยตำรวจไทยต้องทำได้
อืม
ผมมั่นใจ
อืม
ถ้าตำรวจทำไม่ได้ผมทำเองเนี่ยมาบ้าผมแล้วกัน
อืม
เข้าใจนะอืม
เจอมันอยากถามมันไหมพ่อทำไมต้องมาทำกับลูกพ่ออย่างนี้
ฮะ ให้ผมเจอมันเลย นะ
โอเคขอบคุณค่ะพ่อ
ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมก็คือเสียงของคุณพ่อเนาะคุณตีนะคุณผู้ชมที่เสียชีวิตต้องบอกว่าทีนี้น้องอามมันมีมุมของครอบครัวเขาด้วย
อืม
คือครอบครัวเขาเนี่ยก็คือภรรยา กับ พี่สาวเนี่ยได้มีการสัมภาษณ์สื่อเหมือนกันน้องอามต้องบอกว่า
อืม
มีการพูดถึงพฤติกรรมของนายก๊อฟนะคุณผู้ชมบอกว่าไอ้ก๊อฟเนี่ย มันอาจจะเป็นผู้มีอิทธิพลเพราะหากว่าเราไปดูคดีเก่าๆที่มันโดนเนี่ย ชัดเจนเลยว่าหนึ่งเนี่ย มันค่อนข้างที่จะกลาง
อืม
และก็มีพฤติกรรมที่ อุกอาจและก็กล้าถึงขนาดนี้เนี่ยต้องดูว่าหลังจากที่มันโดนจับเนี่ย มันจะเป็นผู้มีอิทธิพลหรือไม่หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ความคึกคะนองของตัวในก๊อฟต้องบอกว่าไอ้ก๊อฟเนี่ย คาดว่าคงจะหลบหนีไปไม่ไกลหรอก
อืม
ไม่นานเนี่ยก็คงที่จะเสร็จตำรวจทีนี้คุณผู้ชมภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยได้มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชนนะฮะว่าอยากให้ทางตำรวจเนี่ยจับคนร้ายได้โดยเร็วเพราะทราบว่าเพิ่งออกหมายจับไปซึ่งต่อให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลอย่างไรเนี่ยพวกตนเนี่ยไม่สนใจนะฮะ
อืม
และไม่ยอมแพ้และยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดทีนี้มุมของพี่สาวผู้เสียชีวิตเนี่ยก็มีการบอกนะฮะว่า เหมือนว่า น้องเนี่ยได้มีการโทรมาหาเพื่อขอให้พี่เขยเนี่ย มาที่ผับหน่อยคือปกติเนี่ยต้องบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยคุณผู้ชมเป็นคนรักเพื่อนฝูงน้องงาม
อืม
ก็คือจะมีเพื่อนฝูงเวลาเพื่อนมีเรื่องเนี่ยก็จะเป็นคนปกป้องปรากฏว่าพี่สาวเนี่ย เล่านะฮะว่าน้องเนี่ยมีการโทรหาพี่เขยว่าให้พี่เขยเนี่ยออกมาหน่อยคือเหมือนว่าสถานการณ์ณเวลานั้นเนี่ย ไม่ค่อยดีและและรู้สึกไม่ปลอดภัยซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงก่อนเกิดเหตุซึ่งน้ำเสียงของผู้ตายเนี่ยก็เป็นปกติแต่ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ตายเนี่ยคุณผู้ชมไม่เคยโทรมาในลักษณะแบบนี้มาก่อนไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามเท่าที่ตนทราบเนี่ยผู้ตายเนี่ยมีการออกจากบ้านตอนประมาณห้าทุ่มครึ่งแล้วไปกับเพื่อนแค่สองคน
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณผู้ชมผู้ตายเนี่ยไม่ได้ระบุนะครับว่าได้รับอันตรายแต่อย่างไรบอกเพียงแค่ว่าเพื่อนผู้ตายถูกรุมเลยรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยซึ่งหลังจากโทรมาเสร็จเนี่ยแฟนของตนหรือพี่เขยของผู้ตายเนี่ยก็เดินออกไปหาทันทีก็คือมีการเดินทางไปหาผู้เสียชีวิตทันทีคุณผู้ชมแต่ยังไม่ทันเล่าอะไรให้แฟนของตนฟังก็ถูกยิงทันทีนะคุณผู้ชมนี่ต้องบอกว่า โอ้โหเป็นเรื่องราวที่เหมือนว่ามันเป็น เป็นแบบเขาเรียกว่าเหมือนมีเซนส์อะแล้วก็ต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นลางนะคุณผู้ชมเรียกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอุกอาจอีกมุมหนึ่งน้องอาร์มปรากฏว่าวันนี้เนี่ย
อืม
สาวคนที่เหมือนว่าเป็นชนวนอะ
อ่า
ได้มีการเข้าให้ปากคำกับตำรวจน้องอาร์ม
อืมหลายคนก็ถามว่า เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยต้องสวยแน่
อืม
ใช่ไหมถึงขั้นชีวิตแลกชีวิตในการยิงกันนะครับ
สวยจริงนะ เออ
หลังจากไปชนแก้วและเอ๊ะเหล่สาวคนเดียวกันเนี่ยนะครับถึงขั้นควักปืนยิงกันเสียชีวิตหน้าร้านเหล้านะครับ
อืม อืม อืม
ปรากฏว่าเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ที่ผ่านมาครับ ผู้ชมครับ หญิงสาวคนที่เดินทางมาที่สน.บางยี่ขันนะครับ เข้าให้ปากคำกับตำรวจนะครับ
อืม
นะครับ หญิงสาวคนนี้เธอถูกกล่าวอ้างว่าเป็นบุคคลที่เพื่อนฝ่ายผู้ก่อเหตุ และก็ฝ่ายผู้เสียชีวิตนะครับ
อืม
ไปชนแก้วด้วยในร้านอาหารนะครับ ในสถานบันเทิงแห่งนี้ครับ ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ยิงกันบริเวณด้านหน้าร้านเหล้าแถวปิ่นเกล้านะครับ
อืม
สถานที่เกิดเหตุนะครับ
อ่ะ
คือออกมาเข้าห้องน้ำกันครับ คุณผู้ชมครับ
อืม
ผู้หญิงคนดังกล่าวนะครับ เดินทางมาพร้อมกับเพื่อนสาวนะครับ คือพยายามจะหลบเลี่ยงสื่อมวลชนนะครับ
อืม
นักข่าวถามอะไรก็ไม่ตอบครับ ใส่หมวกใส่แมสอะไรมาปิดบังหน้าตานะครับ ลองไปดูบรรยากาศบนโรงพักครับ
ไม่มีน้องหญิงโอเคน้องหญิงจ๋า
น้องครับพี่พี่คุยได้นะครับคุยมันเกิดอะไรขึ้นครับน้อง
ใครใครชนใครชนใครก่อนนะ
นี่นะครับไม่ตอบคำถามเลย
ไม่ตอบเลยแล้ววิ่ง
นะครับ เดินหนี
วิ่งแล้วก็เหมือนว่ารีบอ่ะต้องบอกว่านักข่าวเนี่ย
อืม อืมอืมทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมในเหตุการณ์นี้เนี่ยมันมีคนโดนลูกหลงต้องบอกแบบนี้ว่าคือมันยิงห้านัดเนี่ยนะครับเข้าไปที่ตัวของเอ่อคุณตีเนี่ยสามนัด
อืม อ่า สามนัดอืม
ก็คือเสียชีวิตเลยนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้เนี่ยไอคนที่โดนลูกหลงในที่เกิดเหตุเนี่ยงงมากต้องเข้าใจว่าไปดื่มกินเหล้าเมาแอลกอฮอล์กันนะครับบางคนเนี่ยไปถึงรถถึงจะรู้ว่าตนเองเนี่ยถูกยิงคือมีเลือดนะครับบุคคลที่โดนลูกหลงนะครับมีนายวรุษเนี่ยครับอายุ
อืม อืม อืม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ปีนะครับถูกยิงเข้าที่ขานะครับแล้วก็นางภัทรวดีนะครับถูกยิงที่ขาเหมือนกันครับรวมไปถึงสิบตำรวจโทเกียรติไพบูลย์ก็ถูกกระจกบาดนะครับระหว่างที่มีการชุลมุนกันเนี่ยนะครับโอ้โหหลายคนนะ
อ่า อืม ยิง อืม อ่า อืม อืม ต้องบอกว่าบาดเจ็บแล้วก็ทั้งสองคนที่บาดเจ็บที่เป็นพลเรือนอ่ะก็มีการเข้าให้ปากคำหมดแล้วน้องอามอืม
บาดเจ็บจากเรื่องนี้ อ่า อืมขณะที่เรื่องรถพี่กายปรากฏว่า
มันสับสนนะเรื่องเนี้ย
อ่าไอ้รถเบนซ์สีดำที่ไปเจอนะครับที่จอดอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยพอไปตรวจสอบดูครับสงสัยว่าไอ้เบนซ์ดำเนี่ยมันจะมีการสวมทะเบียนอะไรยังไงหรือไม่นะครับทางผู้กำกับการสน.บางยี่ขันพยายามจะชี้จุดแตกต่างให้ผู้สื่อข่าวดูเนี่ยครับผู้ชมครับ
อืม อืม อืม
คือมันไปตรวจสอบทะเบียนนะครับมันไปตรงนะครับและเป็นรุ่นเดียวกันกับป้ายเลขทะเบียนที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับมีรถคันหนึ่งนะครับเหมือนกันเลยนะครับทะเบียนก็เหมือนกัน
อืม อ่า
ซึ่งไอ้รถคันนั้นเนี่ยที่สิงห์บุรีเนี่ยมันเป็นรถที่ถูกต้องและแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยตรงกับเลขคัสซีนะครับและพบว่าซื้อขายอย่างถูกต้องโดยมีเต็นท์รถเนี่ยเป็นเจ้าของด้วยนะอ่าทีนี้เนี่ยไอ้จุดสามจุดที่มันเป็นแตกต่างเนี่ยนะครับทางผู้กำกับพยายามชี้ให้เห็นเนี่ยจุดแรกคือกระจังหน้าสีขาวเจาะรูแล้วก็เป็นกระจังหน้าถือนี่จุดแรกนะครับจุดที่สองคือป้ายทะเบียนครับไอ้รถคันที่ถูกต้องเนี่ยครับไม่มีคาดสีดำตรงกลางแต่คันที่หลบหนีของตัวของไอ้ก๊อฟเนี่ยนะครับมันมีนี่นะครับส่วนจุดที่สามเนี่ยเห็นว่าเป็นบริเวณกระจังหลังรถนะครับมีลักษณะเป็นกระจังเงาแต่รถคันก่อเหตุเนี่ยเป็นเป็นกระจังสีเทามนนะครับนี่ขณะนี้นี่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมว่าไอ้เบนซ์คันที่ผู้ก่อเหตุใช้หลบหนีนะครับมันสวมแผ่นป้ายทะเบียนหรือไม่นะครับถ้าเราไปดูตามตามภาพเนี่ยก็ตามคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีข้อแตกต่างกันอยู่อย่างที่ท่านผู้กำกับเนี่ยบอกนะครับ
อืม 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 อ่า อืม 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 เออทีนี้น้องอามเราไปในมุมไอ้นี่อีกนิดนึงคือแถมหน่อย
อืม
คือผับเนี้ยที่อยู่ปิ่นเกล้าเนี่ยคุณผู้ชม ปรากฏว่ามันไม่มีใบอนุญาตนะน้องอามและมีการเปิดเกินเวลาด้วยแต่เรื่องนี้เห็นมาหลายรอบแล้วต้องบอกว่าไอ้ผับที่เกิดเหตุก่อเหตุยิงกัน
อ่าใช่
ฆ่ากันหน้าผับอ่ะ คือพอมันเกิดเรื่องเนี่ยก็จะมีการถูกสั่งปิดไปพักหนึ่ง
อืม
สุดท้ายก็กลับมาเปิด แล้วก็กลับมาเกิดเหตุซ้ำๆเนี่ยลักษณะนี้แต่ไอ้เรื่องนี้เนี่ยน้องอาม มันน่าจะเป็นเหตุการณ์แรกเลยนะว่าไอ้ผับที่อยู่ในห้างเนี่ย ก่อเหตุยิงกันแบบอุกอาจ
อืมอืม
น่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยนะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าตำรวจต้องเอาจริงเนี่ย และต้องบอกว่าผับนี้เป็นผับที่ชื่อดังและก็มีหลายสาขามากคุณผู้ชม
อืม
กับเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหไม่มีใบอนุญาต เปิดเกินเวลา ทีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐและคือเป็นวงใหญ่อะต้องเข้ามาดูแลหน่อยอะน้องงามกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
อืม
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่สืบเสาะเจาะข่าวเราหาข้อมูลมานะฮะว่าพอจะยืนยันได้ว่าไอ้ก๊อฟเนี่ย มันส่อแววที่จะเป็นผู้มีอิทธิพลหรือว่ามีแบ็คกว้างขวางหรือไม่เพราะคนเราเนี่ย
อ่ะ อ่ะคุณผู้ชมดูหน้าไว้อ่ะขึ้นหน้าให้ดูนี่นะครับเร็วๆนี้น่าน่าจะถูกจับกุมตัวได้นะ
อืม อ่า น่าจะไม่รอดแหละ
อายุ ยี่สิบสาม ปีเอง
ห้าวมาก
อ่า
คือยี่สิบสามยิงคนอายุยี่สิบเก้าด้วยอืมต้องบอกว่าอุกอาจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมสำหรับการก่อเหตุยิงกันหน้าผับดังในห้างห้างดังย่านปิ่นเกล้านั่นเองครับ
อืม